โอ้โหเวล10แล้วว่ะฟาร์มนายฟาร์มไวกว่าเราเรารู้ ยังไงครับวิบวับดีครับวิบวับดีฮะเอาไม่วิบวับเฉย สงสัย cooldown มาหน่อย มาหน่อยเพื่อนเพื่อนใครก็ได้ เตะสวนให้น่ะ double kill แล้วแต่
ขั้นเทพเว็บซื้อขายไอดีเกมมือถือยอดนิยม by แอดมินเต้ยสะดวกปลอดภัย 100%อยู่คู่กับคอเกมมือถือมาเนิ่นนาน ใครสนใจแวะเข้าไปชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม
โอเค เอมิลี่ป่านะครับอยากลองมานานแหละ <laughs> มานะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะอยู่กับผมนี่เจ้าก็เดิมกับรายการ Just4Game วันนี้ไม่ได้มากินซอยจูนะครับผมแต่ว่าเราจะมาเล่นเกมนะฮะเอาเป็นว่าคลิปกินกับคลิปเกมผมจะลงสลับกันแล้วกันเนาะท่านผู้ชม เพื่อเป็นการที่บางคนอาจจะเบื่อนะฮะดูแต่เกมก็อาจจะดูอยากดูคลิปกินบ้างบางคนดูคลิปกินบ้างก็อาจจะอยากหันกลับมาดูเกมเงี้ย <laughs> มาวันนี้เล่น Amily ฟาร์มกันหน่อยนะอยากเล่น นี่เห็นเขาบอกว่ามันโหดนะท่านผู้ชมโหดมากเลยไม่มีอะไรมากนะฟาร์มไปฟาร์ม blue ก่อนเลยนะฮะโอเคเตะไปนี่โดนคลิอุ้ย first blood ตั้งแต่โอ้โห1 นาทีเป๊ะโดน first blood เพื่อนเรา แต่ไม่น่าจะเสียเลนนะฮะพระเคลียร์เลนไวมากเลย trade กลางไม่ทันเลยฮะ โอ้โหอย่างนี้เราไม่สี่ดิค่าเลสตายเราก็ไม่สี่ฮะเราต้องเอาอีกตัวเล็กอีกตัวหนึ่งเนาะ ถ้าได้ trade กลางเนี่ยคือ มาตีเลสตายคือเราจะสี่แล้วนะไม่ต้องตีกิกาตัวนี้ก็ได้ฮะแต่เมื่อกี้นี้ <laughs> พระเขาเคลียร์เลนไวมากเลยเรา trade ไม่ทันเลย ได้แล้ว มาแล้วครับ ulti มีพร้อมทุกอย่างมีพร้อมชมที่ชมที่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วยังไงยังไงยังไง ตันโดนสวยเปิดเปล็ด โดนเผาตายไปเฮ้ยมีคนมา โอ้โหมาไกลมาก มาไกลมากครับผมแม่สาวหัวขาวฮะแม่สาวหัวขาวหายไปไหน บลฮึม ดูดเลือดดูดเลือด <laughs> โอ้โหมาไกลจัดจัด ยังไงต่อได้เหรอ อุ้ยไม่มี ulti ว่ะโอเค เอเลนดอร์เราเจอเป็นเอเลนดอร์ด้วยเกมนี้ท่านผู้ชมลืมพูดบอกเลยว่า เราอาจจะไล่เตะเอเลนดอร์ลำบากนะอันนี้จากการคาดเดานะฮะเรียกได้ว่าหมอดูเดามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกว่าผมอาจจะเตะเอเลนดอร์ยากนะเกมนี้ <laughs> มันวิบวับอะไรท่านผู้ชมจะไล่เตะมันได้ไหมเนี่ยไม่รู้โอเคเดี๋ยวต้องเจอกันก็น่าจะรู้เพื่อนเรากดล่างยับยับเลยฮะอุ้ยหูยไวโอเกิดแล้วเป็นแบบเนี้ย นี่ไงเจอแล้วเอเลนดอร์ใส่ วิบโอ้โหจับ กูว่าแล้วเชียวเตะ ยังไงละวัดกันหน่อยวัดกันหน่อยฮะ วัด มาเตะโอ้โหจบแล้ว โอ้โหถ้าไม่แข่งนะบอกเลย <laughs> ถ้าไม่แข่งนะเมื่อกี้ target เดียวด้วยฮะ โอ้โห รอดตัวไป <laughs> รอดตัวไปน่าจะต้องไปเตะคาเฟนี่อีกสักรอบนะฮะ ฟาร์มมาเรียบร้อย หรือว่าเพื่อนเราอาจจะฆ่าตายก่อนก็ไม่รู้ อุ้ยอุ้ยเขาลุมบนเราอ่ะท่านผู้ชมเราต้องเอาล่างนะเว้ยจริง โอ้โหเข้าไปเตะก็น่าจะแตกแล้วมั้งป้อมเนี่ยอุ้ยจับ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 โอ้โห แตกปะวะ จึ๊บจึ๊บ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยแทงให้ creep แทงให้ creep นี่ มี ulti ปะนั่นแหละสวยโอ้โห อ้าวแข็งอีกแล้วโอ้โห เรียกได้ว่าเป็นลูกหลานโรงงานน้ำแข็งหรือไงพวกนี้ <laughs> โอ้สงสัยเป็นลูกเสีย ขายน้ำแข็งแน่เลยโอ้โหฮะแข็งรัวๆจะ ยังล้านได้อีกนะยังล้านได้อีกนะซุป โอ้โหเตะไม่เข้าเลยฮะไปถอยก่อนถอยก่อน <laughs> ถอยมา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 ไม่ได้ไม่ได้เตะซุปยังไม่เข้าเลยฮะตอนนี้ ต้องเอาเงินอีกต้องเอาเงินอีก ตัดเลนเพื่อนไปเลย บนยังไงฮะ อุ้ยให้ช่วยไหมเนี่ย อุ้ยโอ้โหนิดเดียวนั่นโอ้โหนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวทำเพื่อนผมเหรอฮะทำเพื่อนผมเหรอ เตะเจ็บมากๆไปแล้วครับผมกลับไปฟาร์มเราต้องได้ดาบคีกับอมนิอาร์มว่ะท่านผู้ชมสองอย่างนี่คือ น่าจะฆ่าซุปได้ฮะตอนนี้คือเตะซุปไม่เข้าเลย <laughs> มีดาบฟาร์มมันเดียวเตะซุปไม่เข้าเลยฮะ เราไม่มีของ slow ด้วยผมจะไปเล่นเป็น slow นะวันนี้ผมจะเล่นเป็น damage เลยฮะโอเค อุ้ยก็ปกติก็ไปออก Frost Cape ก็ได้นะถ้าใครอยากเล่น Frost Cape นะฮะอู้ใส่เพื่อนเรายับเลยฮะ อุ้ยจะเอ้ย flicker เฮ้ยเมื่อกี้ลูเมีย flicker โยกโอ้โหโยกเข้าป้อมด้วยนะ น่าจะมือลั่นนะครับผมเป็นบ่อย โอ้ยเพื่อนโดนไล่จัดๆเลยฮะ เฮ้ยไกลโอ้โหมาอยู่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  มาอยู่ เมื่อกี้เคลียร์เลน เอเลนดอร์โจดลักโอ้โหเวล10แล้วว่ะฟาร์มนายฟาร์มไวกว่าเราเรารู้ ยังไงครับวิบวับดีครับวิบวับดีฮะเอาไม่วิบวับเฉย สงสัย cooldown มาหน่อย มาหน่อยเพื่อนเพื่อนใครก็ได้ กูเตะสวนให้น่ะ double kill แล้วแต่ <laughs> ยื้อเป็นชาติเพื่อนโอ้โห เพื่อนตายเพิ่งมา แค่นั้น โอ้โหเปลือง mana พอๆกับนาคอสเลยนะท่านผู้ชมดูการปึ๊บปึ๊บโอ้โหนี่เตะ skill 2ทีนี้ mana ลดหัวหาบมาสกอร์เราก็สวยอยู่นะอุ้ยต้องตายแล้วครับ ต้องตายแล้วครับ คุณลู ป้าบตายแล้ว ไม่ตายไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอ่ะซุปซุปซุปยังไงล่ะซุปยังไงล่ะซุปผมเตะคุณเข้าแล้วนะซุปแล้วเพื่อนโอ้โหเพื่อนโดน เฮ้ยมาอยู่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  อยู่นี่แหละคาเฟ่จ๋าไปไหนไปไหนล่ะครับไปไหนล่ะครับ <laughs> บับแดงนายออกระยะเหรอยังไม่ออกโอเค ฟาร์มต่อไปเคลียร์กลางให้เพื่อนฮะเฮ้ยเวเลสเคลียร์แล้วงั้นเราฟาร์ม เฮ้ย triple kill เก่งอยู่นะท่านผู้ชมเก่งกับตัวขาตายนะ <laughs> ตัวขาตายรู้สึกว่าเขาจะหนีเราไม่ได้เลยฮะท่านผู้ชมแต่เจอเอเลนดอร์นี่ปวดหัวเลยฮะโอเคคือเราต้องมี damage แบบว่าเข้าไปเตะเอเลนดอร์แบบทีเดียวตายท่านผู้ชม อุ้ยมีคน บวกได้หรือเปล่าฮะน่าจะได้อยู่เนาะเวลเรานำเยอะมาก ต้องลองว่ะต้องลองจริงๆแลกเลือดจัดไปนั่นแหละสวย แลกไปแล้วใช่ไหมแลกไปแล้วใช่ไหมเผาหน่อยจ้าเรียบร้อยจ้า เตะเตะเตะมันแรงจริงมันแรงจริงนะผู้ชมคนตรงข้ามเล่นบนรัวๆเลยฮะ งั้นเราก็ดันกลางสิครับ ดันกลางแล้วไปปิดทันปะเนี่ย ทันปะ น่าจะทันอยู่เนาะ ทัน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 ดาบขี่มาแล้วดาบขี่มาแล้วอุ้ย สุดยอดสุดโค้ยหนีมีแต่ตัวบางๆ เอเลนดอร์จ๋า เอเลนดอร์จ๋า ฮัลโหล มึงผลักกูก่อนเลยละโอ้ยมึงผลักสองผลักผลักสองผลักละซุป มึงตั้งใจเอ้ยมึง <laughs> จะฆ่าเอเลนดอร์ได้ฆ่าซุป <laughs> เกลียดการผลักจังเลยวะโอ้โหตัวอย่างเกลียดโอ้โห ตัวเราน่าจะไม่ชอบไอ้นี้มากๆเลยฮะเอมิลี่น่าจะไม่ชอบการผลักเนาะ เห็นปะคือถ้าเราโดนผลักเนี่ยเราต้องเสีย skill 2เพื่อพุ่งเข้าไปหาตัวเลยนะฮะแล้วถ้าเจอเหมือนว่ามันเป็นเอเลนดอร์คือมันถ้ามัน warp หนีอีกช็อตก็คือโอ้โหหมดแล้วนะ skill ไม่มีอะไรวิ่งไล่เตะได้แล้วฮะ อุ้ยล่าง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 นัวจะจัดอุ้ยตายพระผม พระสงฆ์อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดิโอ้ย เดี๋ยว ซุปมา ซุปเก่งนักเหรอได้ยินข่าวว่าเก่ง อุเตะคนตีก็ได้เอ้าปลาไปไหนวะเนี่ยเอ้า เฮ้ยมึงปลาหนึ่งไปไหนเนี่ยเขายืนอยู่ตอนหน้าโอ้โหระบบ auto skill อีกแล้ว <laughs> อย่าให้บ่นเลยบ่นทุกคลิปแล้วเนี่ยระบบ auto skill เนี่ย <laughs> คือกด skill แบบไม่เล็งอ่ะคือเขายืนอยู่ต่อหน้าคือกด skill มันคือยังไงมันก็ต้องปาให้โดนคนที่ยืนอยู่ต่อหน้าเปล่าวะท่านผู้ชมคือเขายืนอยู่ติดตัวเลยนะเมื่อกี้ <laughs> ปา skill หนึ่งกลับหลังเฉยอะไรวะเนี่ยโอ้โหผมเอา buff ก่อนดีกว่าเว้ยผู้ชมขอ buff ก่อนนะขอ buff ก่อนนะคือ damage เริ่มมาแล้วโอเค เตะครั้งละ3,200มีแต่ตัวจะตายอ่ะ เฮ้ยแต่เข้าไป โอ้ไม่ได้มันเสี่ยงว่ะ เดี๋ยวนะมันเสี่ยงเกินคือเข้าไปยังโดนอิลูเมียปักมันมีแต่ตัวผักๆทั้งนั้นเลยอะ นี่ น้องคาน้องคาอะยังไงอะยังไง เฮ้ยเดี๋ยว เออตายตายโอเคสวย ตึบตึบตายเออ <laughs> ปลาหนึ่งโอเคตึบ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  triple kill แรงจ้าด้วยเอเลนดองจะเล่นเพื่อนเราอีกแล้วเหรอ ฆ่ามันได้ปะเนี่ยไม่ไงกูว่าแล้ววับ โจโหธนูดูดเลือดโอ้โหโอ้โหโอ้โห ลอยได้ป่าวะ ผมแค้นเอเลนดอร์ว่ะ ขอฆ่าหน่อยพระรับตีนให้แล้ว มันก่อเกิดมันก่อเกิดมึงไม่เห็นเหรอพระ พระนายไม่เห็นนายไม่เห็นก่อเกิดมันจริงอะ <laughs> ฟอร์ดคิว โอ้โหโดนไล่ยิง สวยแล้วฮะท่านผู้ชมเอเลนดอร์เกิดฮะช็อตเนี้ยจะฆ่าเขายังไงดี โอ้โหเงินแม่ง12,000ไปแล้วเงินผมเพิ่ง 8,000 แต่ผมได้ฆ่าเยอะอยู่นะเว้ยตาย5ผมฆ่าไป14แล้วนะ14 5แต่เงินน้อยกว่าฮะโอ้โหเขาฟาร์มเก่งจัดมา เอาหน่อยเอาหน่อยตอนนี้คือถ้าเตะโดนได้อะคือน่าจะฆ่าได้เลยแหละแต่ว่าปัญหาคือมันจะ warp หนี skill เราหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เฮ้ย เอาละสิเนตเทียครึ่งหลอดไปครึ่งหลอดไปอุ้ยมีคนลึกมีคนอยากช่วยเพื่อนมีคนอยากช่วยเพื่อน ซินเนสโอ้โหวิ่งไปละวิ่งท่านารูโตะ นี่ไงมาอีกแล้วโจทย์รักโจทย์รักกับมึงฟาดผมละครับผม ยังไง รักเพื่อนรักเพื่อนก็กลับไปหาเพื่อนที่บ่อฮะเรียบร้อย เอาแล้ว มาฮะ รู้สึกได้แก้แค้นรู้สึกชื่นใจ <laughs> หรือเปล่าอยากจะฆ่าอีกรอบเฮ้ยอุ้ยฆ่าคนนี้ก็ได้พูดเลือดโอ้โหแรงแรงมากแรงมากครับผมแรงมากครับผม ยังไงฮะ อุ้ยเพื่อนเราตายอยู่นะเนี่ยไวโอตายเลยฮะ อุ้ยแรงอยู่นะซินเทีย แต่ไม่เป็นไรฮะผมรีบฮะผมรีบ <laughs> ผมรีบ ผมรีบไม่ต้องกันแล้วบงบ้านนี่ไม่ต้องกันแล้วครับไม่ต้องกันแล้วครับเตะบ้านโคตรแรง โอ้โห damage 44.2% รับ damage ไป 24% อุ้ยรับ damage ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหยังกระแทงเลยฮะโอ้โห มาดูสกอร์เต็มๆกันดีกว่า 12.3อุ้ยฝั่งตรงข้าม คาเฟนี่ AFK 50% เลยฮะน่าจะออกแล้วก็เข้ามานะเพราะว่า ช็อตที่เขาเดินเหมือน bot อ่ะมันมีช็อตเดียวที่เป็นช็อตเลนล่างแล้วแบบ ไวโอกลิ้งไปยิงทีเดียวตายแล้วผู้ชม <laughs> ช็อตนั้นเขาเดินเหมือน bot จริงแต่ว่าช็อตอื่นเนี่ยคือ น่าจะเป็นคนเล่นอยู่ฮะเพราะว่าเดินแบบไม่ใช่ bot แล้วนะฮะมีช็อตนั้นช็อตเดียวแหละที่เป็น bot โอเคน่าจะออกแล้วก็เข้าเนาะนะครับผมจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม sub และแชร์นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่บ๊ายบาย